ธนกร อาจชลน่าน หยุดบิดเบือนโจมตีรัฐบาลย้ำไฟเซอร์ถึงมือบุคลากรเกษตรนายธนกร วังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่าน พรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงข้อมูลวัคซีนเข็ม 3 ของบุคลากรทางการแพทย์ 400,000 โดสหายไปว่าบอกตรงๆตนผิดหวังกับนายแพทย์ชลน่านอย่างที่สุดไม่คิดว่าคนที่เป็นหมอจะกล้าบิดเบือนข้อมูล เอาข้อมูลเท็จมาโจมตีรัฐบาลไร้ซึ่งเกียรติยศและไร้จรรยาบรรณของแพทย์ที่สุด ซึ่งในส่วนการของการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เกือบ 700,000 คนนั้นขอย้ำให้นายแพทย์ชลน่านได้ยินชัดว่าวัคซีนไม่ได้หายไปไหนยังอยู่ครบหมดโดยกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมวัคซีนแอสตราเซเนกาจำนวนหนึ่งและไฟเซอร์ไม่ต่ำกว่า 500,000 โดสให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนตามรายชื่อที่แจ้งไว้ทุกคนได้บูสเตอร์เข็ม 3 ตามความต้องการและเรื่องนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วแต่นายแพทย์ชลน่าน ก็ยังออกมาโจมตีรัฐบาลอย่างหน้ามืดตามัวเป็นพฤติกรรมที่ไร้คุณธรรมมากและน่าเศร้าใจมากตนแปลกใจมากที่นายแพทย์ชลน่านทำตัวอยากดังเหมือนนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เหมือนไม่มีงานทำในพรรค เลยออกมาโจมตีรัฐบาลทุกเสาร์อาทิตย์แบบไร้เหตุผลรองรับเหมือนตั้งระบบไว้เสียดายจริงๆนายธนกรกล่าวอีกว่าตนไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านยังคงพุ่งเป้าโจมตีการทำงานของรัฐบาลในการแก้ปัญหาโควิด -19 ได้ทุกวันทั้งที่ทุกฝ่ายก็ทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานอย่างหนัก แม้ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะเพิ่มมากขึ้นแต่ระบบการแก้ปัญหาก็เป็นระบบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดหาวัคซีนการเร่งฉีดวัคซีนการเยียวยารวมไปถึงสิ่งที่นายกได้สั่งการไปไม่ว่าจะเป็น 1. การเร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นเพื่อรับผู้ป่วยไวรัสโควิด -19 ที่มีอาการให้เข้าถึงการรักษาและสถานพยาบาลให้มากและเร็วที่สุด 2. เพิ่มขีดความสามารถโรงพยาบาลสนามที่มีอยู่ในขณะนี้ให้สามารถรองรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีแดงให้มากขึ้น 3. เห็นชอบแนวทางการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน Home Isolation High และการดูแลผู้ป่วยในชุมชน Community Isolation CI อย่างเป็นระบบโดยจัดให้มีทีมแพทย์คอยติดตามอาการชุดเวชภัณฑ์และยาที่จำเป็นเพื่อคัดแยกผู้ป่วยลดการแพร่เชื้อภายในครอบครัวและชุมชนสำหรับผู้ป่วยที่สามารถกักตัวที่บ้านได้ High จะมีการจ่ายยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สามารถกักตัวที่บ้านได้จะนำส่งศูนย์พักคอยหรือ CI ซึ่งกรุงเทพมหานครจะได้จัดตั้งศูนย์พักคอยเพื่อส่งต่อให้ครบทั้ง 50 เขต 4 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาร่วมช่วยเหลือสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยรวมถึงการจัดส่งอาหารและยาให้ผู้ติดเชื้อที่รักษาตัวที่บ้านและที่ชุมชนในแต่ละวันอย่างต่อเนื่อง 5 ให้รัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยประสานผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวในภูมิลำเนาได้ตามมาตรการสาธารณสุขที่กำกับการเคลื่อนย้ายทุกขั้นตอนพี่อเลตปัญหาการได้เข้ารับการรักษาในพื้นที่กทม.ที่มีข้อจำกัดเรื่องเตียง 6 สนับสนุนทีมปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด-19 เชิงรุก Comprehensive COVID-19 Response Team หรือ CCRT อย่างต่อเนื่องโดยจะดำเนินการลงพื้นที่ทั้ง 50 เขต เพื่อตรวจคัดกรองเชิงรุกค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในชุมชนให้ครอบคลุมและทั่วถึงเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยเร็วที่สุด 7 ปรับปรุงระบบการรับเรื่องผ่านโทรศัพท์สายด่วนต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ให้สามารถประสานข้อมูลร่วมกันเพื่อนำผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบการรักษาโดยเร็ว ความจริงตนรู้สึกเบื่อมากที่จะต้องออกมาเสมือนตอบโต้กันไปมา แต่ตนก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ เพราะมีการบิดเบือนข้อมูลปั่นเฟกนิวกันทุกวัน ทุกนาทีและท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องการชี้แจงข้อเท็จจริงที่ถูกบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจ โดยกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องออกมาชี้แจงให้ทันสถานการณ์ นาทีต่อนาทีเช่นเดียวกันเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนไม่ให้เกิดความสับสน เข้าทางฝ่ายที่ต้องการออกมาโจมตีโดยไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนไทย หรือไม่มีจรรยาบรรณอย่างหมอบางคนที่หันมาเอาดีทางด้านการเมือง